บอกตาดิอะไรครับ ป้าป้าอะไรเหรอ ปะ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 อะไรครับ อะไรอะไร ลูกพีช ลูกพีชครับ <laughs> ปากหล่อเลยลูก ปากหล่อเหรอ เออโอ้ยปากหล่อแล้ว เฮ้อ อะไรเหรอลูก ลูกพีชครับอะไรเหรอครับ หืม อะไรเหรอครับลูกเออ นั่งได้ไหมล่ะ นั่งได้ไหมล่ะอ่ะขยับไปทางนู้นหน่อยครับ ขยับไปทางนู้นหน่อยอืด อืด อืดอ่ะขยับหน่อยอืดนี่ อืดนี่ ขยับหน่อยครับ ขยับหน่อย ทำไมอ่ะ โกงตาเข้าบ้านนะ โกงตาเข้าบ้านนะ ตาเข้าบ้านเลยนะถ้าโกงอ่ะ ถ้าโกงตาเข้าบ้านเลยล่ะ <laughs> อ้าว ลูกพีชครับ ลูกพีชครับจะอยู่กับยาย เหรอ เหรอไปอยู่กับยายเหรอ อ้าวจะไปอยู่กับยายเหรอ จะตาถามเนี่ย เหรอ จะเข้าไปหายายเหรอ เข้าเปล่า เข้าไหม เอาร้องไห้จะเข้าไปอยู่กับยายเหรอจ๊ะ ฮะ พี่ตาถามเนี่ยจะไปเข้าไปอยู่กับยาย เออไม่ไปไม่ไป เออไม่ไป ไม่ไปไม่ไป ไปหายายแม่ไปใช่ไหม เออไม่ไป อ่ะไปเข้าบ้านเลยอย่างนั้นแหละเข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลย โกงแล้วเนี่ยโกงแล้วเนี่ย เข้าบ้านไปเข้าบ้านเลยงั้นไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน